การยืดกล้ามเนื้อขาและเท้าด้วยเก้าอี้ลุงแสวงครับ การยืดกล้ามเนื้อขาและก็เท้านะครับด้วยเก้าอี้ลุงแสวงนะครับผมจะเป็นการช่วยยืดกล้ามเนื้อนะครับ กล้ามเนื้อขาในส่วนบริเวณด้านหลังตรงนี้หรือก็คือ hamstring นะครับกับกล้ามเนื้อน่องหรือก็คือกล้ามเนื้อ calf นะฮะทั้งแผงนี้พร้อมกันทีเดียวเลยครับ วิธีการนะครับทำง่ายมากครับผมให้เรานะครับขึ้นมายืนนะฮะบนตัวเก้าอี้ลุงแสวงตัวนี้นะครับ จากนั้นทำการยืนขึ้นมานะครับ ทั้งสองเท้าพร้อมๆกัน เมื่อเราขึ้นมายืนบนตัวเก้าอี้แล้วนะครับ จากนั้นนะครับให้เราตั้งขาให้ตรงไว้ จากนั้นก้มตัวลงไปนะครับ เอามือไปแตะที่ปลายนิ้วเท้าหรือว่าแตะที่ตรงปลายของเก้าอี้ก็ได้นะครับ จากนั้นค้างอยู่ในท่านี้นะครับ ประมาณสัก 20 ถึง 30 วินาทีนะครับผม ทำซ้ำนะครับประมาณสัก 3-4 รอบนะครับก็จะช่วยยืดทำให้กล้ามเนื้อต้นขาด้านหลัง กล้ามเนื้อน่องแล้วก็ฝ่าเท้านะครับ ค่อยๆคลายตัวคลายความตึงนะครับ แล้วก็หายปวดได้ครับผม